ทำไมกระโปรงมันต้องหนัก ก่อนอื่นเลยดูที่เอวนะคะ เอวเนี่ยจะเป็นเชือกผูก เชือกผูกเพื่อรับน้ำหนักกระโปรงทั้งชิ้น กระโปรงตัวนี้น่าจะหนักเกือบ2กิโล เมื่อกระโปรงหนักมันใส่ยางยืดไม่ได้ ใส่ตะขอไม่ได้ มันต้องรัดด้วยเชือกให้แน่นเลย มันจะเป็นเชือกแบบนี้เลย แล้วกระโปรงเนี่ยทำออกมาบานนะคะ บาน บานมาก ข้างในผ้านี่สำคัญมาก ชุดแลงก้าข้างในจะมีผ้าตะข่ายแบบนี้ ใหญ่ๆเลย เพื่อที่จะถ่วงให้กระโปรงมีน้ำหนัก เพราะว่าในงานลื่นเริงทุกคนเนี่ยต้องเต้นรำก็อย่างในคลิปคังคูใบอะค่ะ ที่เต้นแล้วหมุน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 เนี่ยกระโปรงมันหมุนได้ เพราะมันมีการถ่วงด้วยตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีผ้าตัวนี้ถ่วงกระโปรงมันจะไม่กางเวลาที่เต้นอยู่ แต่ถามว่าเวลาที่ใส่เดินลำบากไหมลำบาก เพราะมันหนักมาก และผ้าตะข่ายตัวนี้แข็งมากนะคะ แข็งมาก นี่คือเหตุผลที่ทำไมกระโปรงมันถึงต้องหนัก